สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวที่เราได้ยินตามหน้าข่าวทุกวันนี้มีมากมายหลายเรื่องนะครับ บางเรื่องฟังแล้วก็ผ่านไป แต่บางเรื่องมันก็อดไม่ได้ที่จะกลับมานั่งขบคิดตาม มันสะท้อนภาพอะไรบางอย่างในสังคมของเรา และที่สำคัญ มันสะท้อนความจริงของชีวิตได้อย่างน่าสะพรึงกลัวเลยทีเดียว วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องที่ต่อยอดมาจากข่าวที่เราอาจจะเคยได้ยินกันแว่วๆ เรื่องที่มีคนนำทารกแรกเกิดไปทิ้งไว้ที่วัด พอเราได้ยินข่าวแบบนี้ สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายๆ คนก็คงจะเป็นคำก่นด่าสาปแช่งคนที่เป็นแม่ใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงใจยักษ์ใจมารทำกับลูกในไส้ได้ลงคอ ซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ไม่ผิดหรอกครับ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ อยากจะพาท่านผู้ฟังมองลึกลงไปอีกสักนิด มองไปที่เบื้องหลังของเหตุการณ์ มองเข้าไปในหัวใจของคนที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นแม่ใจยักษ์ ผ่านบทสนทนาที่เกิดขึ้นในกุฏิเงียบๆของพระภิกษุชรารูปหนึ่ง ณวัดเขาโปงสะเก็ดเยาะ เรื่องนี้เป็นบทสนทนาธรรมที่หนักหน่วง แต่ก็ชี้ทางสว่างได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นหลังจากข่าวเงียบไปได้สักสองสามวัน ในช่วงสายที่แดดข้างนอกร้อนระอุ แต่ในกุฏิของหลวงตาที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้กลับร่มเย็นอย่างน่าประหลาด มีเพียงพัดลมเก่าๆดังครางเบาๆเป็นเพื่อน และในวันนั้นเอง เอิญหญิงสาวเจ้าของใบหน้าซูบซีด แววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวาและสำนึกผิด ก็ได้ย้อนกลับมาที่วัดแห่งนี้อีกครั้ง เธอคุกเข่าลง ก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ปลายเท้าของหลวงตา ร่างกายสั่นแทวเหมือนลูกนกที่ตากฝนมาทั้งคืน หลวงตาซึ่งนั่งนิ่งอยู่บนอาสนะ มองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งว่า ลุกขึ้นเถอะโยม พื้นมันเย็น นั่งบนเสื่อนี่มา เธอค่อยๆขยับขึ้นมานั่งพับเพียบ แต่ก็ยังไม่กล้าสบตา เหมือนมีอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งทับถมอยู่ในใจจนเงยหน้าไม่ขึ้น หลวงตาพูดต่อ ช้าๆ ชัดๆว่าอาตมาจำโยมได้ เมื่อสี่ห้าวันก่อน โยมมาด้อมด้อมมองมองแถวห้องน้ำใช่หรือเปล่า เพียงเท่านั้นเองครับทำนบน้ำตาของเอิญก็พังทลายลงมาอีกครั้ง เสียงสะอื้นของเธอดังกว่าคำพูดใด หนู หนูเองเจ้าค่ะหลวงตา หนูเป็นคน เป็นคนเอาแกมาทิ้งไว้เจ้าค่ะ หลวงตานิ่งไปครู่หนึ่ง ปล่อยให้เสียงสะอื้นของเธอค่อยๆเบาลง ก่อนจะถามคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดว่า แล้วโยมวันนี้ โยมกลับมาทำไมล่ะ หนู หนูทนไม่ไหวเจ้าค่ะหลวงตา ภาพแกติดตาหนูตลอดเวลา เสียงร้องของแกยังดังก้องอยู่ในหูหนูเลย หนูนอนไม่หลับ กินไม่ได้ ใจมันร้อนเหมือนไฟเผาตลอดเวลา หนู หนูทำบาปมหันต์ หนูมันเป็นแม่ที่เลวที่สุดในโลก ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกแบบนี้ หลวงตาไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวเธอซ้ำเติมเลยแม้แต่คำเดียว แต่ท่านกลับชี้ให้เห็นสภาวะที่เธอกำลังเป็นอยู่ด้วยหลักความจริงของธรรมชาติ ท่านพูดว่า โยม ที่โยมรู้สึกร้อนรนเหมือนไฟเผา ที่นอนไม่หลับกินไม่ได้ นั่นแหละโยม คือ ทุกข์ มันคือสภาวะที่บีบคั้นหัวใจ ความจริงข้อแรกที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ มันกำลังปรากฏชัดอยู่ในใจของโยมตอนนี้เลย ไม่ต้องไปหาที่ไหน เอิญเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเป็นครั้งแรก แววตาของเธอดูสับสน แต่ก็มีความหวังเล็กๆฉายขึ้นมา ทุกข์ ใช่เจ้าค่ะหลวงตา มันทุกข์เหลือเกิน แล้วหนูจะดับทุกข์นี้ได้ยังไงคะ หนูยอมทุกอย่างแล้วตอนนี้ หลวงตาจึงเริ่มนำทางเธอไปทีละก้าว ก่อนจะไปหาทางดับ เราต้องหาสาเหตุก่อน เหมือนหมอจะรักษาไข้ก็ต้องหาสาเหตุของไข้ อาตมาขอถามโยมหน่อยเถอะ อะไรมันบีบคั้นให้โยมต้องทำถึงขนาดนั้น และนี่คือจุดที่ความจริงอันน่าเจ็บปวดทั้งหมดถูกระบายออกมา เอิญเล่าว่าพ่อของเด็กทิ้งไปตอนรู้ว่าเธอท้อง เธอทำงานโรงงานหาเช้ากินค่ำตัวคนเดียว ไม่มีใครเลย พอคลอดลูกออกมา เธอก็มืดแปดด้าน ไม่มีเงิน ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงเขา ความอายคน ความกลัวสารพัดมันถาโถมเข้ามา กลัวลูกจะอดตาย กลัวตัวเองจะเอาไม่รอด ในหัวของเธอตอนนั้นมันว่างเปล่าไปหมด มีเพียงความกลัวที่ตะโกนบอกให้เธอทำในสิ่งที่เธอทำลงไป หลวงตาฟังอย่างสงบ แล้วท่านก็ชี้ให้เห็นรากของปัญหาที่ลึกยิ่งกว่าความจน ท่านเรียกว่า สมุทัย หรือเหตุแห่งทุกข์ มันไม่ได้เกิดจากความจนอย่างเดียวนะ แต่รากของมันลึกกว่านั้น มันเกิดจากความอยากที่ซ่อนอยู่ อยากให้พ่อของเด็กอยู่กับเรา อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่น พอไม่ได้อย่างที่อยากความทุกข์ก็เกิด และที่หนักที่สุดคือ ความอยากหนี หรือที่ท่านเรียกว่า วิภวตัณหา อยากหนีจากปัญหา อยากหนีจากความอับอาย อยากหนีจากความรับผิดชอบ ความอยากหนีนี่แหละ ที่มันผลักให้โยมทำสิ่งที่เลวร้ายลงไป โยมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูก แต่โยมถูกความอยากและความกลัวมันครอบงำจนขาดสติไปใช่หรือไม่ คำพูดของหลวงตาเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในใจของเอิญ เธอพยักหน้ารับช้าๆ ราวกับเพิ่งเข้าใจตัวเองเป็นครั้งแรก ใช่เจ้าค่ะ หนูกลัว หนูอยากจะหนีไปให้พ้นพ้น แล้วหนูจะทำยังไงดีคะหลวงตา บาปมันหนักเหลือเกิน หนูคงต้องตกนรกหมกไหม้ไปชั่วกับชั่วกันเลย ถึงตรงนี้ หลวงตาได้มอบความหวังให้เธอ ท่านบอกว่า เมื่อเรารู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์แล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็บอกทางสว่างไว้ คือนิโรธ ซึ่งก็คือความดับทุกข์ มันมีอยู่จริง บาปที่ทำไปแล้วมันเหมือนก้อนหินที่โยนลงน้ำไปแล้ว เราเอามันกลับมาคืนไม่ได้ แต่เราหยุดโยนก้อนหินก้อนใหม่ลงในใจเราได้ เราหยุดเผาใจตัวเองด้วยความรู้สึกผิดได้ การดับทุกข์ของโยมตอนนี้ไม่ใช่การลืมสิ่งที่ทำไป แต่คือการยอมรับความจริง แล้วเดินไปในทางที่มันถูกต้อง ทางที่ถูกต้องคือทางไหนคะหลวงตา หนูไม่เห็นทางเลย และหลวงตาก็ได้มอบมรรคหรือหนทางปฏิบัติแปดประการที่ถูกย่อยให้เข้าใจง่ายและทำได้จริงในสถานการณ์ของเธอ หนึ่ง ยอมรับความจริง หรือสัมมาทิฏฐิ ยอมรับอย่างลูกผู้หญิงคนหนึ่งว่าเราทำผิดพลาดไปจริงๆ เพราะความโง่เขลา ความกลัว ไม่ใช่ไปโทษโชคชะตาฟ้าดิน หนู หนูยอมรับเจ้าค่ะ สอง คิดให้ถูก หรือสัมมาสังกัปปะ ตั้งจิตตั้งใจใหม่ว่านับจากวินาทีนี้ไป เราจะทำในสิ่งที่ต้องทำ จะไม่หนีอีกแล้ว จะเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของเราอย่างกล้าหาญ แล้วหนูต้องทำอะไรคะ สาม ไปพูดความจริง หรือสัมมาวาจา และสี่ ไปแสดงตน หรือสัมมากัมมันตะ โยมต้องไปที่สถานีตำรวจ ไปบอกความจริงทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่เขาซะ นี่คือการกระทำที่ถูกต้องและกล้าหาญที่สุดที่โยมจะทำได้ในตอนนี้ ท่านผู้ฟังครับ พอได้ยินคำว่าสถานีตำรวจเท่านั้นแหละครับ เอิญก็หน้าซีดเผือดตัวสั่นด้วยความกลัวอีกครั้ง ไปหาตำรวจ หนู หนูต้องติดคุก อาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ นั่นเป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองนะโยม แต่การติดคุกทางโลกมันยังมีวันสิ้นสุดนะ แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับคุกในใจที่โยมขังตัวเองอยู่ทุกวันนี้ คุกที่มองไม่เห็น แต่มันทรมานทุกลมหายใจเข้าออก การไปมอบตัวคือกุญแจที่จะไขโยมออกจากคุกในใจนี้ มันต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะก้าวเดินไป แต่โยมต้องทำ แล้วลูก ลูกของหนู หลวงตาจึงเล่าความจริงอีกด้านหนึ่งให้เธอฟัง เขาสบายดี ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล มีคนดูแลอย่างดี โยมรู้ไหม วันที่โยมเอาแกมาทิ้งไว้ มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคุณสมพร เขามาทำบุญที่วัด เขาไม่มีลูก พอเขาเห็นเด็ก เขาร้องไห้แล้วบอกว่าอยากจะรับไปเลี้ยงดู โลกมันก็เป็นแบบนี้แหละโยม คนหนึ่งมีแต่ไม่พร้อม อีกคนหนึ่งพร้อมแต่ไม่มี มันน่าเศร้า แต่มันก็คือความจริงของชีวิต ลูกของโยม เขาอาจจะไม่ได้เติบโตมากับแม่ผู้ให้กำเนิด แต่เขาจะมีชีวิตอยู่ และอาจจะมีชีวิตที่ดีด้วย การกระทำของโยมมันส่งผลไปแล้ว ตอนนี้โยมต้องรับผิดชอบในส่วนของโยม เหมือนกับว่าเมฆหมอกที่ปกคลุมหัวใจของเอิญมาหลายวันได้สลายไปในฉับพลัน น้ำตาแห่งความสำนึกผิด
ลมมันเย็น เห็นอะไรต่อมีอะไรมานักต่อนักแล้ว ถ้าน้ำที่วัดเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของพ่อหนุ่มคนนั้น น่าสงสารแกนะ คุณสมชาย บ้านป้าก็อยู่ถัดไปไม่กี่หลังคาเรือนนี่แหละ เห็นหน้าแกมาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ ยังแน่นๆอยู่เลย แต่ใครจะไปคิดล่ะ ว่าชีวิตคนเรามันจะพลิกผันได้ขนาดนี้ เมื่อก่อนนะนะ โอ้โห เป็นถึงผู้จัดการบริษัทใหญ่โต รถเก๋งคันเบ้อเร่อ ไปไหนมาไหนมีแต่คนยกมือไหว้ พี่ชายครับ นายครับ ฟังแล้วมันก็ชื่นใจแทนเมียแก แต่พอออกมาดูแลแม่แกที่ป่วยติดเตียง ชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยนไป ป้าก็เห็นใจนะ ลูกกตัญญูแท้ๆ แต่พอแม่แกสิ้นบุญไปเท่านั้นแหละ จบเลย ป้าเห็นแกเดินหางานทุกวัน หน้าตาหมองคล้ำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง จากคนที่เคยดูภูมิฐาน กลายเป็นใครก็ไม่รู้ วันก่อนป้ายังเดินสวนกันอยู่เลย ยังคิดในจัง พ่อคุณเอ้ย ไปทำอะไรมา มารู้ทีหลัง โอ้ย ใจจะขาด แล้วก็มาเห็นแกนั่งเมอเมออยู่อย่างนี้แหละ ที่ศาลาริมน้ำเนี่ย นั่งเป็นวันๆมองน้ำไปเรื่อยเปื่อย จนหลวงตาเจิม พระวัดเรานี่แหละ ท่านเมตตา ท่านก็เข้าไปทัก ป้าก็แอบแอบฟังอยู่ห่างๆน่ะนะ ไม่ได้อยากจะสอดรู้สอดเห็นอะไรหรอก แต่มันอดเป็นห่วงไม่ได้ ได้ยินหลวงตาท่านเปรยขึ้นมาลอยๆว่า น้ำมันไหลไปข้างหน้าเสมอโยม คุณสมชายแกก็สะดุ้ง แล้วก็พูดเสียงอ่อยๆว่า น้ำมันก็วนๆอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นไปไหน หลวงตาท่านก็สวนกลับไปนิ่มๆ แต่ฟังแล้วมันจึก แล้วใจของโยมล่ะ มันไหลไปไหน หรือมันวนอยู่ที่เก่า เท่านั้นแหละจ้ะ พ่อคุณเอ้ย ปล่อยฮูออกมาเลย ร้องไห้เหมือนเด็กๆ ตัวสั่นไปหมด ป้าฟังแล้วยังจะร้องตาม แกคร่ำครวญว่า แกเป็นพ่อที่ฆ่าลูกตัวเอง ฆ่าหนูแก้ว ลูกชายแก น่าสงสารเหลือเกิน หลวงตาท่านก็ดีดี ท่านก็นั่งลงข้างๆ ตบหลังเบาๆ ไม่พูดไม่จา รอจนแกสงบลง แล้วแกก็เริ่มเล่า เล่าว่าแต่ก่อนมีทุกอย่าง แต่พอตกงาน โลกมันก็เปลี่ยนไป อายุเยอะแล้ว จะไปสมัครงานที่ไหน ใครเขาจะรับ แกบอกว่าเงินเก็บมันก็ร่อยหอลงทุกวัน ต้องโกหกเมีย โกหกลูกว่า เดี๋ยวก็ได้งานแล้ว ศักดิ์ศรีน่ะนะ หลวงตาท่านถาม มันอิ่มท้องไหมโยม โอ้ย คำนี้มันแทงใจดำเลยนะ คุณสมชายแกส่ายหน้า บอกว่ามันไม่อิ่ม มันกัดกิน แล้วแกก็เล่าถึงตอนที่ไม่มีอะไรจะกิน แกยังบอกลูกว่าพ่อกำลังลดความอ้วน ดูสิ เด็กมันก็เชื่อ เชื่อพ่อของมัน วันนั้นน่ะนะ ป้าเองเนี่ย ก็ทำแกงเขียวหวานไก่หม้อใหญ่ กลิ่นมันก็หอมไปสามบ้านแปดบ้านนั่นแหละ ก็ยังนึกอยู่เลยว่าจะตักไปให้ แต่พอดีหลานมันมาเรียกเสียก่อน เลยไม่ได้เอาไปให้ มารู้ทีหลังว่าแกปฏิเสธเพื่อนบ้านอีกคนที่เอาไปให้ บอกว่าไม่อยากรบกวน กลัวเขาจะดูถูกเอา โธ่พ่อคุณเอ๋ย ทิฏฐิมานะมันบังตาไปหมด คืนนั้นทั้งครอบครัวเลย ต้องนอนกอดความหิว จนวันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพังประตู ถึงได้รู้เรื่องกัน แกเล่าว่าจำอะไรไม่ค่อยได้ รู้แต่ว่าเมียนอนหายใจรอยริน ส่วนหนูแก้วน่ะ ลูกชายแกน่ะ ตัวเย็นเฉียบไปแล้ว ในมือยังกำรูปวาดที่วาดพ่อเป็นซุปเปอร์แมนไว้แน่น โอ้ย ป้าไม่ไหว น้ำตามันจะไหล หลวงตาท่านก็สอนดีๆ ท่านสอนเรื่องอริยสัจสี่ ป้าก็ไม่ค่อยจะเข้าใจลึกซึ้งหรอกนะ แต่จับใจความได้ว่าท่านบอกว่า นี่แหละคือทุกข์ ความจริงของชีวิตที่ต้องเจอ แล้วท่านก็ให้หาสาเหตุของทุกข์ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตกงาน แต่มันคือทิฏฐิ คือการยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง แบกหัวโขนอดีตผู้จัดการเอาไว้จนมันหนัก ทับลูกตัวเองจนตาย ท่านสอนให้ปล่อยวาง ให้ยอมรับความจริง ให้สร้างทางเดินใหม่ให้ชีวิต บอกว่าลูกน่ะเขาหมดกรรมของเขาแล้ว แต่คนอยู่ยังมีเมียที่ป่วยรออยู่ ต้องดูแลกันไป ให้ทิ้งหัวโขนเก่าๆ งานอะไรที่สุจริตก็ทำไปเถอะนะ กรรมกร คนล้างจาน มันก็มีเกียรติทั้งนั้น ท่านพูดดีมากเลยนะ ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันน่าเศร้า มันสะท้อนว่าคนเราสมัยนี้อยู่ใกล้กันแค่กำแพงกั้น แต่กลับไม่เคยรู้ทุกสุขของกันและกัน จนมีคนตาย เราถึงเพิ่งจะสังเกตเห็น เออ มันจริงของท่านนะ สุดท้ายคุณสมชายแกก็ก้มลงกราบหลวงตา ร้องไห้ แต่ป้าดูออกว่ามันเป็นน้ำตาของความเข้าใจ ไม่ใช่ความสิ้นหวังเหมือนตอนแรก ในเรื่องร้ายๆมันก็ยังมีแสงสว่างอยู่บ้างแหละนะ คนเราพอวางตัวกูของกูลงได้ ใจมันก็เบา นั่นแหละ ถึงจะเริ่มชีวิตใหม่ได้จริงๆ เพื่อคนที่ยังอยู่ แล้วก็เพื่ออุทิศให้คนที่เขาจากไปแล้ว สาธุ